ดูปี้น่าเต้นเก่งมากเลย โอ้ ขอบคุณมากนะเจ้า จะบอกว่าพิษณุโลก ปิด <laughs> ปิดปีปิด <laughs> พิษณุโลกมีแฟนแคมให้ไปผ่อตวย น่าจะบอกว่าน่าเป๋นคนตี้ชอบผ่อแฟนแคมมากเลยกู้คน แบบว่าเวลามีแฟนคลับถ่ายแฟนแคมแล้วไปลงตามยูทูบ ตามอินสตาแกรม ตามเฟซบุ๊ก คือน่าตามไปส่องไปดูตลอดเลย คือน่าชอบมาก คือหนึ่งคือการไปผ่อโรดโชว์ คือเฮาได้ผ่อว่าเฮาเนี่ยเต้นต้องปรับปรุงตรงไหน เฮาต้องแก้ท่ายังไง เฮายังมีอะหยังตี้เฮาต้องปรับปรุง คือน่าจะคอยผ่อตลอดเลย เวลามีงาน แม่นก่อ น่าก็จะไปผ่อตลอดว่า อ่ะ ฉันเป๋นแบบนี้ ฉันเป๋นแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอบคุณผู้คนมากๆ ตี้ถ่ายแฟนแคมหื้อกั๋นทุกๆ งานเลย เพราะว่าเฮาแบบว่าชอบมากๆ ชอบก๋านตี้มีแฟนแคม ใช่ คือแบบว่าสมัยก่อนตี้เฮาจะมาเป๋น CGM แม่นก่อ เฮาก็มีก๋านต๋ามไอดอลเกาหลี ต๋ามไอดอลต่างๆ แล้วแบบว่าแบบเฮาก็ชอบไปผ่อแฟนแคมเปิ้นเนาะ แบบ โอ้ย อย่างเปิ้นงาม เปิ้นเต้น เปิ้นงามจังเลย แล้วแบบเฮาก็กึ๊ดนะว่าสักวันนึ่งเฮาก็ใค่มีแฟนแคมพ่อง เออ แล้วพอเฮาได้มาเป๋น CGM เฮาก็มีแฟนคลับถ่ายแฟนแคมเฮาตวย เฮาก็รู้สึกว่าประทับใจ๋ แล้วก็ชอบมากๆ ก็ขอบคุณมากๆ เลยเนอะ <laughs>